สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการพยากรณ์โดยอาจารย์หุย หรือช่อง Hui Mayflower Lighthouse of Your Life นะคะสำหรับคลิปนี้จะเป็นคลิปการทำนายดวงชะตาประจำเดือนสิงหาคม สองห้าหกสาม ของชาวราศีธนู หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม ธันวาคม ถึง สิบสอง มกราคมนะคะ การทำนายดวงแบบนี้จะเป็นการทำนายแบบกว้างๆ ไม่ได้จำเพาะเจาะจงดวงใครเป็นพิเศษ ดังนั้นจะให้ตรงกับทุกท่านเลยก็คงเป็นไปได้ยากนะคะ หากมีข้อผิดพลาดประการใดไปอาจารย์ก็กราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย อย่าลืมช่วยกันกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องของอาจารย์หุยด้วยนะ ใครที่ชอบอ่านดวงรายวันก็ไปติดตามแฟนเพจของอาจารย์ Hui Mayflower กันได้ ใครสนใจดูดวงส่วนตัวก็สามารถติดต่อได้ทาง ไลน์ ไอ ดี หุย ดอท ศรีวรลักษณ์ หรือค้นหาได้จากเบอร์โทร ศูนย์ แปด หก เก้า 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 ศูนย์ สี่ แปด สาม ได้เลยนะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ มาค่ะสำหรับดวงในช่วงเดือนสิงหาคมของชาวราศีธนูนะ ไพ่ประจำตัวคุณนะคะ คุณได้ไพ่ The Judgment นะคะ อาจารย์มองว่าช่วงเดือนสิงหาคมนี้นะ มีโอกาสเลยที่คนราศีธนูจะได้เข้าไปเกี่ยวข้องกับการขึ้นลงขึ้นศาลนะคะ หรือว่าเรื่องของการพิจารณาคดี การพิพากษานะ อาจจะอยู่ในช่วงของการที่ว่าตัวคุณอาจจะถูกกำลังเหมือนกำลังอยู่ในช่วงกำลังแบบพิจารณาผลงานนะคะ เรื่องเก่าๆนะในชีวิตของคุณเนี่ยมันจะถูกแบบรื้อฟื้นถูกขุดคุยขึ้นมาแบบว่าตัดสินมาพิพากษาหรือว่าขุดขึ้นมาเพื่อที่จะแบบดำเนินคดีให้มันจบสิ้นจบซากนะคะ หรือว่าจัดการให้มันเรียบร้อยอะไรประมาณนี้นะคะก็จะมีเข้ามา มีโอกาสที่จะได้รับการติดต่อสื่อสารจากใครบางคนด้วยนะคะ ที่คุณรอคอยมานานนะ ต่อมานะคะไพ่ในเรื่องของการเงินนะคะ คุณได้ไพ่ The Sun ต้องบอกว่าชาวราศีธนูนะนะ ต้องบอกว่าเรื่องของเงินทองเนี่ยคุณกำลังมีโชคดีเข้ามานะคะ โอกาสกำลังเปิดเลยทีเดียวนะคะ มีโอกาสที่จะได้โชคได้ลาภจากผู้ใหญ่นะคะ หรือจะได้ทรัพย์สินเงินทองได้อะไรดีๆนะคะ ที่แบบว่าไม่คาดฝันเลยทีเดียวนะคะ ต่อมานะ สำหรับไพ่ในภพสหัชชะนะคะ จะเป็นสังคมแล้วก็เรื่องของคนรอบตัวคุณนะคะ Knight of Wands เนี่ยค่ะ ดูเหมือนว่าช่วงนี้นะคะ เพื่อนฝูงพี่น้องคนใกล้ชิดเนี่ยจะชวนคุณไปโน่นมานี่ไปไหนมาไหนค่อนข้างบ่อยนะคะ ตัวคุณเองก็จะมีเกณฑ์ที่จะเรียกว่าเหมือนแบบอยู่ไม่ค่อยเป็นสุขอะนะ จะได้แบบว่าพบปะเจอเจอคนหน้าใหม่ๆนะ คนน่าสนใจอะไรพวกนี้นะคะ เข้ามาค่อนข้างเยอะนะ ต่อมานะสำหรับไพ่ในภพพันธุนะคะ คุณได้ Wheel of Fortune นะคะ ไพ่ใบนี้นะคะเป็นไพ่โชคลาภอีกใบหนึ่งนะคะ ซึ่งจะเกิดขึ้นเกี่ยวกับเรื่องของอสังหาริมทรัพย์บ้านช่องที่ดินนะ มีโอกาสที่จะได้บ้านใหม่คอนโดใหม่ที่อยู่ใหม่นะ อาจจะกู้เงินผ่านนะคะ หรืออย่างน้อยที่แบบว่าได้เงินมาตกแต่งบ้านได้ของตกแต่งบ้านสวยๆนะคะ หรือจะได้รถใหม่อะไรพวกนี้นะคะเข้ามาด้วยนะนะ แล้วก็คนในครอบครัวนะคะจะให้โชคให้ลาภนะคะ ต่อมานะไพ่ในภพปุตตะนะคะ Eight of Cups นะคะ อาจารย์มองว่าคุณอาจจะเสียลูกน้องบางคนไปนะคะ หรือว่าอาจจะมีบริวารของคุณนะคะนะที่เขาจะมาขอลาออกหรือขอลาจากคุณเนี่ยนะอาจจะแบบมีการย้ายลกลากไปอยู่ที่อื่นนะคะนะหรืออาจจะเป็นลูกศิษย์คุณลูกน้องคุณเนี่ยมาลาไปเรียนต่อไปที่นู่นไปที่นี่อะไรทำนองนี้นะคะใครมีลูกมีหลานวัยกำลังโตนะคะเขาก็อาจจะมีลักษณะที่เรียกว่ามีเรื่องของการย้ายโรงเรียนนะคะ หรือว่าเออเขาต้องแบบจากอกเราไปอยู่ที่อื่นไปอยู่หอไปอยู่กับเพื่อนอะไรทำนองเนี้ยนะคะ ต่อมานะคะไพ่ในภพอรินะคะ Page of Wands นะคะ อาจารย์มองว่าเรื่องของปัญหาในช่วงนี้นะคะนะน่าจะเป็นบางครั้งเนี่ยคือคุณดูเหมือนแบบ active มากเกินไปอะนะบางครั้งคุณก็เหมือนแบบคนแบบคนหยิบโยงอะนะคะ นั่นก็อยากทำนี่ก็อยากทำแล้วคุณก็เริ่มทำทุกสิ่งทุกอย่างไปหมดเลยนะแล้วคุณก็จบจ็อบไม่ลงสักอย่างนึงนะคะ ตรงนี้นะคะต้อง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 ดูนิดนึงนะคะ ถ้ารู้ตัวว่าเป็นคนขี้เบื่อเนี่ยนะก็เราต้องเราต้องคิดให้นานหน่อยนะคะกว่ากว่าที่เราจะไปลงมือเริ่มต้นทำอะไรก็ตามนะ ไม่งั้นมันก็คาราคาซังทำไม่จบสักอย่างนะคะ ไม่เป็นผลดี ต่อมานะคะไพ่ในเรื่องของความรักนะคะ คุณได้ไพ่ The Star สำหรับคนโสดนะคะ อาจารย์มองว่าคุณก็น่าจะอยู่อย่างโสดๆต่อไปอย่าง happy มีความสุขอะค่ะนะคนมีแฟนแล้วนะคะ ช่วงนี้เนี่ยนะจะอยู่ด้วยกันหรือไม่ได้อยู่ด้วยกันนะคะ แต่ดูท่าทางแล้วคุณก็ท่าทางจะค่อนข้าง happy กับความรักพอสมควร มีโอกาสที่แฟนของคุณนะคะ จะเอาข่าวดีข่าวอะไรดีๆ ที่แบบว่าเป็นหนทางความก้าวหน้านะคะ หรือว่าเป็นเรื่องที่ทำให้คุณรู้สึกมีความสุขอะเข้ามาให้คุณด้วยนะ ซึ่งตรงนี้สถานการณ์ก็จะไม่แตกต่างกันนะสำหรับคนที่มีสถานะเป็นคนคุยหรือว่ายังไม่ชัดเจนนะคะนะคุณอาจจะไม่ค่อยได้เจอกันสักเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าเขาก็ยังติดต่อมาอย่างสม่ำเสมอนะ ถ้าได้เจอกันก็จะเจอเป็นสถานแบบพากันไปสถานที่สวยๆ มีความสุข อยู่ด้วยกันและ happy อะไรทำนองนี้นะคะ สำหรับไพ่ในภพมรณะนะคะ Three of Pentacles นะคะ มีโอกาสที่คุณจะได้เสียเงินเสียทองไปกับเรื่องของการตกแต่งบ้านนะคะ สร้างบ้านใหม่นะคะสร้างเรือนหอ ตกแต่งคอนโดนู่นนั่นนี่โน่นอะไรพวกนี้เข้ามาด้วยนะคะ โอเค ต่อมานะคะไพ่ในภพสุภะนะคะ Five of Pentacles นะคะ อาจารย์มองว่าผู้ใหญ่ของคุณเจ้านายของคุณบางคนเนี่ยช่วงนี้เขากำลังรู้สึกแบบว่าหมดที่พึ่งรู้สึกเหมือนแบบกำลังโดดเดี่ยวนะคะนะผู้ใหญ่ของเรานะพ่อแม่พี่น้องพี่ป้าน้าอาเนี่ยอาจจะช่วงนี้อาจจะช็อตช็อตเงินนิดนึงนะคะนะก็ถ้าเราช่วยได้ก็ช่วยช่วยไปนะคะเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยเรื่องของการเงินของคุณเนี่ยจะเข้ามาค่อนข้างดีเลยทีเดียว ต่อมานะคะไพ่ในภพกัมมะนะคะ King of Swords นะ เรื่องของการงานอาจจะเครียดนิดนึงนะคะคือเครียดเพราะว่ามีผู้ใหญ่อะเข้ามาตีกรอบเข้ามาสร้างกฎระเบียบนู่นนั่นนี่โน่นอ่ะอาจจะทำให้คุณทำงานยากทำงานได้ช้าลงนะคะหรือว่ามีเรื่องของแบบการเรียกว่า มีเรื่องของแบบการใช้กฎระเบียบใหม่ๆอะไรพวกนี้นะคะมาวางกรอบการทำงานของคุณนะตัวคุณเองช่วงนี้ก็อาจจะถูกแบบผู้ใหญ่ถูกเจ้านายตีชิดเลยนะคะนะลูกคงลูกค้าก็จะเคี่ยวมากเป็นพิเศษนะผลงานแบบผิดพลาดนิดนึงก็ไม่ได้นะคะเดือนนี้คุณไม่ควรที่จะทำอะไรแบบว่าแผลงๆอะนะควรจะทำทุกสิ่งทุกอย่างให้มันถูกกฎระเบียบ สำหรับไพ่ในภพลาภะนะคะ Ten of Wands นะคะอาจารย์มองว่าเรื่องของโชคลาภนะคะมีโอกาสที่จะได้โชคลาภเป็นสิ่งของเป็นอะไรที่เกี่ยวข้องกับบ้านนะแต่ถ้าเป็นการเสี่ยงโชคเนี่ยอาจารย์มองว่าเดือนนี้ยังไม่น่าจะมีนะคะนะโชคของคุณเกิดจากการลงมือทำเกิดเกิดจากการแบบว่าทำงานหนักนะคะช่วงเดือนนี้ ต่อมานะคะไพ่ใบสุดท้ายนะคะ Seven of Swords นะคะไพ่ภพวินาศแบบนี้นะจะหมายถึงความเสียหายที่เกิดขึ้นนะคะก็ช่วงเดือนสิงหาคมนะคะชาวราศีธนูต้องระวังข้าวของสูญหายระวังคนแทงข้างหลังหรือว่าเอาเราไปนินทาเอาเราไปพูดลับหลังในทางแย่ๆอะไรทำนองนี้นะคะนะแล้วก็โทรศัพท์มือถือเราคอมพิวเตอร์เรานะคะอย่าให้อยู่ห่างตัวนะคะนะพยายามเปลี่ยน password บ่อยๆนะคะพยายามพวกแบบแอปธนาคารอะไรทั้งหลายนะเปลี่ยน password เรื่อยๆนะคะแล้วก็อย่าทำมือถือหายไม่งั้นเงินหมดนะ อ่าโอเคก็จบไปแล้วนะคะสำหรับดวงในช่วงเดือนสิงหาคมของชาวธนูเนาะใครสนใจดูดวงก็ add ไลน์ ไอ ดี มาได้เลยนะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย